ตัวนี้ Minor Change มานะฮะ ด้านบนไม่มีเสาอากาศแล้วด้วยนะครับ ถือว่าเป็นทรงใหม่ที่ดูแข็งแรงดุดันและน่าเอาไปใช้นั่นเอง ราคาป้ายแดงนะครับ เมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Top สิบ KB-Auto นะฮะ กลับมาเจอกันในรอบเดือนที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ฝากสวัสดีทุกคนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ฝาก Happy New Year นะฮะ วันตรุษจีนย้อนหลังกันด้วยแล้วกันนะครับ ใครได้เงินเท่าไหร่กันบ้างนะฮะ อังปงอังเปาโบนงโบนัสนะฮะโหอิจฉาน่าดูนะฮะ ยอดขายเดือนที่แล้วนะครับต้องบอกได้เลยว่าดีมากนะฮะ แล้วก็ต้องดีขึ้นขึ้นไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเดือนกุมภามีนาเมษานะฮะ และต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าช่วงนี้นะครับรถนำเข้าที่เป็นรถคุณภาพดีไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมไม่พลิกคว่ำเนี่ยค่อนข้างหายากมากนะฮะ แล้วก็เราเนี่ยมีการคัดสรรรถดีๆมารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูแน่นอนนะครับ ยังไงสำหรับใครที่ตอนนี้เจอรถที่ดีที่คิดว่าคุณภาพดีแล้ว อยากจะรีบให้ซื้อตัดสินใจโดยเร็วแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้รถหายากมากเลยนะครับ วันนี้ผมมีรถ เจ็ด ที่นั่งรถ เอส ยู วี อย่าง Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ GT ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องดีเซลเลยนะครับ ครับผมกับ Pajero นะที่ผมพูดได้เลยว่าตอนนี้จะเราจะคัดแต่รถดีๆมารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะครับ รถคันนี้ Pajero ปี สองพันสิบเก้านั่นเองใช้มาแล้วทั้งหมด สาม ปีกับไมล์ที่ใช้ไป สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ พูดง่ายๆว่ารถคันนี้เนี่ยขายไมล์แล้วกัน เพราะว่าตก หนึ่ง ปีปีละ หมื่น กิโลเมตร ถือว่าไม่เยอะ แล้วก็ตัวออปชันที่แถมมาสำหรับใครที่ซื้อไปนะ ผมจะพูดให้ฟังเลยก็คือตัวล้อแม็กที่แต่งมาเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ โคตรสวย คือบางคนอาจจะชอบแม็กเดิมแต่แม็กแต่งแม่งก็เท่นะ เข้าใจไหมคือมันได้มูลค่าเพิ่มขึ้นไปด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวจอ Android ด้านในที่เจ้าของเก่าแต่งมาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ ถือว่าเป็นกิมมิคเท่ๆของเจ้าตัว Pajero อยู่แล้วนะครับ รถคันนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วม ไม่เคยพลิกคว่ำนะฮะ และที่สำคัญเจ้าของเก่าดูแลตัวรถเป็นอย่างดี และก็เข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วด้วยนะฮะ ตัวนี้ Minor Change มานะฮะ ด้านบนไม่มีเสาอากาศแล้วด้วยนะครับ ถือว่าเป็นทรงใหม่ที่ดูแข็งแรงดุดันและน่าเอาไปใช้นั่นเอง ราคาป้ายแดงนะครับเมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้ในเต็นท์ของเรานะกับไมล์ที่ผมพูดไปแล้วนะว่าใช้ไปเท่าไหร่ ตอนนี้เหลือที่ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท โหถือว่าประหยัดไปประมาณ สองแสน หรือ สามแสน กว่าบาทได้เลยนะฮะ แล้วรถนะครับสภาพเหมือนรถป้ายแดงจริงๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพารีวิวรอบคันเลยนะฮะว่าตัวรถเป็นอย่างไรกันบ้าง มาครับเดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถของ Pajero กันดีกว่ามา เมื่อกี้พูดกระตุกไหมรอบตัวรถเนี่ย <laughs> ไฟนะด้านหน้าด้านขวาเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เหมือนกันแล้วก็ daylight ด้านล่างอยู่ตรงนี้สวยงามนะฮะไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะไฟเลี้ยวเนี่ยข้างในดีไซน์เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเพชรเลยอ่ะดูดีมาก โฉบเฉี่ยวสไตล์ดูดีไฟสีขาวนะฮะสภาพผ่านการใช้งานมาก็จริงแต่โอเคเลย กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมแนวนอนแล้วก็มีโลโก้ Mitsubishi นะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสีออกเทาๆหน่อยตัดสลับกับแผ่นโครเมียมแล้วก็เป็นพวกตะข่ายระบายความร้อนนั่นเอง ไฟด้านซ้ายก็โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เหมือนกันนะฮะสภาพสวยงามผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ตัวไฟ daylight ก็อยู่นี่เหมือนกันนะฮะโอเคเลยนี่ที่ทำความสะอาด ไฟก็คือเป็นฉีดเป็นตัวฉีดน้ำนั่นเองนะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ย มาพร้อมชุดแต่งเจ้าของเก่าแต่งมานะฮะโอ้ดูดิ ก็ดูมีพลังอ่ะไฟตัดหมอกนะฮะ แล้วก็ยี่ก็ยี่ห้อของมันยี่ก็ยี่ก็ยี่ห้อของมันนะเออ นะตัวระบายความร้อนต่างๆนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านขวาด้านล่างพร้อมโครเมียมครอบอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำ ดู นี่ก็ ที่ฉีดน้ำไฟเหมือนกันนะฮะทำความสะอาดตัวรถเรามาดูกันที่แม็กกันบ้างดีกว่านะฮะแม็กขอบยี่สิบนะฮะโอ้โหดูดิ อาร์ ที จี นะฮะที่แต่งมานั่นเองก็ไม่ใช่แม็กเดิมๆนะเป็นแม็กที่แต่งมานะฮะก็สำหรับใครที่ชอบแนวนี้อยู่แล้วถือว่าตอบโจทย์เนี่ยเห็นป่ะขอบยี่สิบ อาร์ ยี่สิบ แล้วก็เนื้อยางเนี่ยโอ้โห ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะว่ามันยังยังยังไปต่อได้ เนื้อยางแบบลึกจัด ตัวกระจกจะเป็นแบบสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะฮะเห็นหน้าเราเลยนะฮะแล้วก็ ตัว มือจับเป็น keyless เหมือนกันมีปุ่มดำตรงนี้ นะแล้วก็ติดโครเมียมข้อมาอีกทีกันรอย รอยเยอะไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงแล้วก็กันสาดสภาพสวยงามดูดี รูปเร็วนะสีเทานี่ตรงนี้ อ๋อฮะ แล้วก็เดี๋ยวผม test test ดู test ให้ดูความแข็งแรงของบันไดข้าง นี่เห็นไหม นี่คือน้ำหนักผมเจ็ดสิบได้เนี่ย โอเคแข็งแรงดีนะจ๊ะเดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่ได้นะฮะแล้วก็มือจับ ด้านขวาด้านหลังก็โอเคสติ๊กเกอร์กระจกนะฮะ นี่นี่นี่มีหมดนะฮะ แม็กล้อด้านขวาด้านหลังก็ อาร์ ที จี เหมือนกันนะขอบยี่สิบเหมือนกัน ยางปีสองพันสิบแปด โดยรวมถือว่าดูดูดอกยางดิโหสุดยอดเลยดูดิ เนี่ยล่องเป็นล่องเนี่ยโอ้โห โอเคเลย ฝาท้ายมีเจ้าของเก่าแต่งมาด้วยนี่ Pajero Sport นะฮะมันมันไฟกระพริบได้แต่ว่า นะ เปิดก่อน นี่ไฟด้านหลังอะไรโดยรวมโอเคพื้นที่มี กลิ่นกลิ่นถือว่าผ่านกลิ่นหอมครับถือว่าเจ้าของเก่า มีรสนิยมติดน้ำหงน้ำหอมดี คือกลิ่นเป็นตัวในการตัดสินใจซื้อรถเหมือนกันนะผมพูดเลย แล้วก็นะฝาท้ายปกติธรรมดา ด้านหลังเนี่ยมีชุดแต่งรอบคันเหมือนกันไฟเบรกดวงที่สี่ อันนี้ก็เป็นไฟเบรกได้เหมือนกันนะจริงๆอ่ะเพราะว่าเวลามันมันกระพริบมันจะเป็นแบบไล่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 อย่างงี้ไงแล้วก็มี parking sensor ด้วยนะฮะอีกสี่จุดพร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศากล้องด้านหลังอีกโอ้โหสบาย โอเคล้อแม็ก ก็นะเดิมๆไม่ใช่หมายถึงแบบสภาพแบบโอเคอ่ะไม่ได้แบบมีรอยเบียดฟุตบาทอะไรอย่างนี้มา นี่มือจับนะปาเจโร่ เหมือนกันสติกเกอร์อยู่ครบนะครับสติกเกอร์กระจกนะแล้วก็นี่ก็ติดโครเมียมมา ส่วนกระจกฝั่งด้านซ้ายก็เห็นหน้าผม ชัดเลยโอ้โห มีไฟเลี้ยวเหมือนกันนะฮะ ไปกันที่แม็กนะฮะล้อแม็กล้อสุดท้ายแล้วด้านหน้าด้านซ้ายนะฮะโอเค นะตรงนี้มันจะดูแบบ คลาสสิกคลาสสิกอะสีแบบมันเงินเงินล่องๆเห็นปะมันจะดูแบบเก่าๆอะแต่ว่า โดยรวมมันก็โอเคอะ รอบคันก็ประมาณนี้รอยมันมีไม่เยอะมากเนี่ยมันตามขอบนิดๆหน่อยๆแต่โดยรวมถือว่าสะอาดดูดีแล้ว มาครับตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านในของเจ้าตัว Pajero นะผมขอสตาร์ทก่อนเลยเป็นตัว Start Stop Engine นั่นเองเหยียบเบรกนะฮะ รีโมทนะฮะเป็นแบบนี้อันนี้เจ้าของเก่าใส่มาเห็นไหมเห็นแสงไหมอ่ะฮะ นิดหน่อยประมาณนี้ดีไซน์ นะ แล้วก็ รถคันนี้ไมล์สามหมื่นสองพันนะฮะเจ็ดร้อยสามกิโลเมตรนะฮะก็ตกสามปีเนี่ยตกเฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนิดๆนะฮะจอ เป็นจอ Android อ่ะ เนี่ยอันนี้มันตัว จี ที ก็ตัวธรรมดานั่นเองเนี่ย นี่ทัชสกรีนได้นะมี Google Chrome แล้วมี Play Store มีตัวจัดการไฟล์มี YouTube ด้วยดูทีวีออนไลน์ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตก่อนละกันนะจ๊ะแล้วก็ไปเกียร์ถอยหลังเกียร์ R เราจะเห็นนี่มุมสามร้อยหกสิบองศานะฮะแล้วก็เรดาร์นะโหเรดาร์มันมันทับกันปะสีเหลืองมันเป็นเรดาร์ของพวงมาลัยเนี่ยสมมติถ้าเราบิดเห็นปะอันนี้คือเราบิดล้ออยู่มันจะอย่างนี้อ่ะฮะ ก็ประมาณนี้ถือว่าถอยรถเข้าซองปลอดภัยนะรถมันยาวด้วยรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งเนี่ยในการถอยเข้าซองเนี่ยก็ต้องระวังดีๆนะฮะตัวแอร์ปรับอย่างนี้นะฮะตรงนี้ แยกปรับซ้ายขวาได้นะจ๊ะ โอเคเลยนะฮะ พัดลมแอร์ก็ตรงนี้ นะฮะ เกียร์ก็นะเกียร์ปกติธรรมดาของตัว Pajero นะฮะ สภาพเก็บของนี่ช่องเก็บของตรงนี้นิดหน่อยเก็บน้ำได้อีกสองแก้วนะฮะแล้วก็คอนโซลด้านข้างก็จะเก็บน้ำได้อีกเหมือนกัน วาง พวงมาลัยนะฮะเป็นแบบ multifunction cruise control นะธรรมดาเลย แล้วก็สีอ่ะคือแบบสีเดิมๆเลยเนี่ยดูเป็นหนังมีโครเมียมด้านข้างนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็มี paddle shift ด้านหลังเป็นสีเทาเนี่ย เอาไว้เล่นเกียร์เวลาขึ้นคงขึ้นเขาเบื่อๆจัดไป นะฮะแล้วก็ แต่ใช้งานได้ดีปกติไม่ต้องตกใจ <laughs> ด้านข้างก็มีแค่ล็อกรถอะไรนิดหน่อยแค่นั้นไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะฮะ คอนโซลด้านข้างก็นะ เรียบๆมีกรอบโครเมียมไม่ถึงแค่นั้นนอกนั้นก็เป็น soft ดำกับ soft พลาสติก อืมตรงนี้เนี่ยเป็นที่เก็บแว่น แล้วก็ ไฟใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ นี่ก็โอ้มีเจอมาด้วยนะฮะแล้วก็มีกระจกให้ดูนะฮะมีไฟเล็กน้อย อยู่ครบสองข้างนะฮะมีไฟเหมือนกันตัวเบาะ สภาพเบาะเนี่ยคือรถสามปีมันก็มีการใช้งานมาเล็กน้อยนะฮะดูดิรอยเหี่ยวเนี่ยเบาะมันเป็นเบาะหนังเนี่ยตรงนี้ปาเจโร่มีบ้างก็คือให้ดูเลยว่าเออมันสภาพการใช้งานมานะอะไรเงี้ยเบาะตรงนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะนี่ test ให้ดู นี่ โอเคก็คือใช้งานได้ปกติ test ให้ดูว่าเออมันใช้งานได้ปกตินะฮะ มา อันนี้ก็เวลาปรับเบาะด้านหลัง นี่ จับตรงนี้ นี่ ง่ายๆแล้วก็ปีนเข้าไปนั่งข้างหลัง นะฮะขอขึ้นไปนั่งก่อน โดยรวมรถมีพื้นที่อยู่แล้ว เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะฮะ Pajero ก็ถือว่าเป็นรถ หนึ่งแบรนด์ที่ ยอดฮิตนะฮะ สภาพความใหม่ก็โดยรวมก็โอเคนะ เดือนนี้นะฮะก็ รีบๆมาดูแล้วกัน Pajero ถือว่าเป็นรถยอดฮิตที่ขายได้อยู่แล้วนะฮะ ฝากไว้ด้วย มาครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอยเม็ดอาร์คของเจ้าตัว Pajero กันดีกว่านะฮะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ตัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะสีดำดูการสะท้อนแสงนะฮะแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะเห็นชัดมากว่าสีดำนะฮะแล้วก็ไล่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นวงกลมรอยเม็ดอาร์คนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับสวยงามดูดีมองไม่ค่อยเห็นนะถ้าผ่านกล้องเนี่ยเพราะว่าสีดำเนี่ยมันค่อนข้างกลมกลืนกับตัวรถมากนี่นี่อ่ะรอยนี้มีผ่านการใช้งานนิดหน่อย ไล่ขึ้นมาตรงนี้ก็วงกลมนะฮะตะเข็บ ก็อมฝุ่นนิดหน่อยแต่ว่าให้ดูความสวยความงามของมันเห็นปะ รอยอะไรไม่ค่อยมีเท่าไหร่เจ้าของถือว่าใช้มาดูดีแล้วก็รอยเม็ดอาร์คตรงนี้โคตรเยอะเลย ดูดิสภาพสวยงามดูดีตากล้องมองเห็นไหม รอยเม็ดอาร์คนะฮะแล้วก็ ไล่มานี้ก็เป็นตัวลูกศรของมันที่มันต้องมีอยู่แล้วนะครับ ไล่ลงมานะรอยเม็ดอาร์คนะครับ คมกันความร้อนนะฮะก็โอเคสภาพยังไม่เก่านะฮะสำหรับรถสามปีเนี่ยวงกลมรอยเม็ดอาร์คนะฮะวงกลมรอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์มอกอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม อ่าฮะสติ๊กเกอร์มอกนะแล้วก็รอยน็อต ฝั่งด้านขวานะฝากระโปรงก็ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะสีดำตัวเดียวกับตัวรถ สวยงาม น็อตแก้มน็อตแก้มด้านขวาก็โอเคนะนี่เห็นไหม โอเคนี่ นี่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 อันนี้มีรอยนิดหน่อย นะฮะไล่ไป ไล่ไปดูความสวยงามของตัวห้องเครื่องนะฮะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพลาสติกบังทั้งหมด มองไม่เห็นอะไรเลย นะฮะเครื่อง สองจุดสี่ จี ที ดีเซล อาซิงเจียอยู่เออาซิงนี่ห้อยชัยนะฮะก็ช่วงนี้น่าจะแบบกระเป๋าอู้ฟู่กันนะฮะรับเงินกันอย่างเต็มที่แล้วก็เริ่มปีใหม่ที่ดีนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันนะครับปาเจโร่คันนี้แรงม้าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยสามสิบนิวตันเมตรนั่นเองก็ถือว่าแรงใช้ได้สำหรับเครื่อง สองจุดสี่ จี ที นะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องดีเซลนะฮะบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันกว่าเบนซินแต่พูดอย่างนี้เลยว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันขึ้นทุกวันของจริงนะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว Pajero คันนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคัดรถคุณภาพนั่นเองนะฮะเพจของเรานะมี Facebook มี YouTube มี Line แอดนะฮะสามารถคุยได้ทุกแพลตฟอร์มนะฮะก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มด้วยแล้วกันนะฮะ Line แอดเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้ ก็อย่าลืมเข้าไปสแกนนะครับดูตัวรถของเรานะฮะเอาจริงเนี่ยผมรีวิวแป๊บเดียวเนี่ยมันอาจจะไปแล้วก็ได้นะเจ้าตัว Pajero คันนี้นะเพราะว่าสภาพตัวรถใหม่มากก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับใครที่อยากได้รถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งสีดำล้อแม็กเท่ๆจอ Android นะฮะก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามา walk in ดูตัวรถแบบจริงๆจังๆก็ที่เต็นท์ของเรานะฮะ KB-Auto นะฮะอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเอง search ใน Google Map ก็ได้ว่า KB-Auto นะฮะอยู่ใกล้ๆขวดใจงอนั่นเองก็เข้ามาได้นะส่วนใครที่อยากจะดูรถนะฮะแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการนำรถไปให้คุณลูกค้าดูด้วยนะฮะแล้วก็มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวนำรถปาเจโร่ไปเก็บก่อนดีกว่าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.